การงานอาชีพ
การเลือกซื้ออาหารสด สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราจะมารู้จักการเลือกซื้ออาหารสดกันนะคะ การเลือกซื้อเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง อาหารที่มีราคาแพงไม่ได้หมายถึงอาหารที่มีคุณภาพดี แต่อยู่ที่การเลือกใช้และเลือกซื้อ ที่เราต้องรับประทานอาหารถึงสามมื้อ ฉะนั้นการจ่ายตลาดและการเลือกซื้ออาหารอย่างชาญฉลาด จึงเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญอย่างยิ่งสำหรับแม่บ้าน เพราะช่วยให้ประหยัดทั้งเงินและเวลา โดยมีข้อคิดที่ควรยึดถือเป็นหลักในการเลือกซื้อดังนี้ หนึ่ง งบประมาณ สอง ฤดูกาล สาม จำนวนอาหารที่ซื้อในแต่ละครั้ง สี่ แหล่งผลิตและจำหน่าย ห้า เวลา หก คุณค่าอาหาร การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ประเภทต่างๆ เนื้อวัว ที่ควรซื้อ เนื้อวัวมีสีแดงสด ไม่ออกสีเขียวหรือเหลืองคล้ำ ไขมันต้องค่อนข้างสีครีมอ่อน กลิ่นต้องไม่เหม็นเปรี้ยว หากพบจุดขนาดใหญ่คล้ายเม็ดสาคู ห้ามซื้อนำมาบริโภคเด็ดขาด เพราะอาจเป็นพยาธิตัวตืด เนื้อหมูควรสีชมพูมันสีขาว หนังเกลี้ยงและบาง ไม่ควรเลือกเนื้อหมูที่มีสีเขียวมันสีเหลือง หนังมีลักษณะเป็นยางเหนียว หมูสามชั้น ควรเนื้อหนามีเนื้อมาก ชั้นหนังบางและนุ่ม หนังสะอาด ไม่ควรเลือกซื้อหมูสามชั้น เนื้อบางชั้นหนังหนา มีพังผืดระหว่างชั้น ไก่ทั้งตัวที่ควรเลือกซื้อ ที่หนังบาง เต็ม ไม่ย่น สีไม่ซีด ไก่อ่อน โดยกดดูที่ปลายอกไก่จะนุ่ม สังเกตรอยขนถ้าปุ่มใหญ่เป็นไก่แก่ ไม่ควรเลือกซื้อ โดยวิธีการสังเกตเดือย ไก่อ่อนจะมีเดือยสั้น อีกหนึ่งวิธี โดยพิจารณาจากน้ำหนักตัวและโครงกระดูกของไก่ที่มีเนื้อมากหรือเนื้อน้อย และตาใสไม่ลึกโป ไม่มีรอยช้ำเขียวตามท้องคอ และไม่มีเมือก ปลาสดที่ควรเลือกซื้อ ตาปลาใส เหงือกสีแดงสด ไม่แห้ง เป็นปลามีเกล็ด เกล็ดจะติดแน่นกับหนัง และเป็นมันมีเมือกใสหุ้มตัวบางๆ เนื้อแน่น เมื่อกดแล้วยกนิ้วขึ้นไม่บุ๋มเป็นรอย ไม่มีกลิ่นเหม็นเน่า ปลาสดจะจมน้ำ ปลาเน่าจะลอยน้ำ กุ้งสดที่ควรเลือกซื้อ ส่วนหัวและตัวกุ้งควรติดกันแน่น สีของกุ้งควรใสตามลักษณะของกุ้งชนิดนั้นๆ จับดูเนื้อจะแข็ง ไม่เละ ปูที่ควรเลือกซื้อ พิจารณาดูว่าเป็นปูตัวผู้หรือตัวเมีย โดยหงายท้องดูจะเห็นฝาปิดรูปสามเหลี่ยม ถ้าเป็นตัวเมียจะมีลักษณะขอบโค้งและมีขนาดใหญ่ กดที่ขาหลังคู่สุดท้ายของปูที่คล้ายใบพาย เลือกที่มีเนื้อโคนขาแน่นไม่ยุบ ไม่ควรเลือกซื้อปูที่ตายแล้ว เพราะจะเน่าง่าย การเลือกซื้อผักและผลไม้ ผักสดที่ควรเลือกซื้อ เลือกซื้อผักที่มีตามฤดูกาล มีให้เลือกมากมาย จะได้ผักที่มีคุณภาพดี ที่ปลูกขายในท้องถิ่น เพราะจะได้ผักสดและราคาย่อมเยา ผักที่มีรอยกัดแทะของแมลง แสดงว่าอาจจะปลอดภัยจากสารเคมี ผลไม้ที่ควรเลือกซื้อ ผลไม้จะมีคุณภาพดีที่สุดเมื่อสด หากปล่อยไว้จะเสียน้ำ ทำให้แห้ง รสชาติเปลี่ยนไปไม่หวานกรอบ และสูญเสียคุณค่าทางอาหาร ผลไม้ที่มีรอยช้ำและมีแผลจะเน่าง่าย ดังนั้นจึงควรเลือกซื้อผลไม้ที่สดใหม่ ปราศจากตำหนิ เลือกซื้อผลไม้ตามฤดูกาล จะมีราคาถูกกว่า และได้ผลไม้สดกว่า ผิวต้องสดใหม่ ไม่เหี่ยว ขั้วก้านเขียว และแข็ง หรือไม่มีรอยแมลงเจาะกิน การเลือกซื้อไข่ ไข่ที่ควรเลือกซื้อ เปลือกไข่ที่ไม่มีรอยร้าว สีและลักษณะปกติ เปลือกของไข่ใหม่ เมื่อเก็บไว้นาน เปลือกไข่จะมีลักษณะมัน ทำให้อากาศถ่ายเทเข้าออกได้มากขึ้น และไข่จะเน่าเร็ว ความสะอาด เปลือกไข่ควรสะอาด ไม่มีดินหรือสิ่งสกปรกอื่นๆติด เพราะเชื้อจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในสิ่งสกปรก จะผ่านเปลือกไข่เข้าไปในฟองไข่ และเจริญเติบโต ทำให้ไข่เน่าหรือเกิดโรค